สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมยศนะครับพลเซอร์ทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชนะครับผม วันนี้พามาดูภูเขาหน่อยนิดนึงนะเนี่ยเห็นวิวมันดีอยากเก็บบรรยากาศตรงนี้มาให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับผมอ่าวันนี้มีแปลงที่ติดติดกับภูเขาเลยนะอยากจะพาคุณผู้ชมมาชมนะครับผมมันไม่ใช่แปลงนี้นะแปลงเอ่อ location ตรงนี้คืออยากให้เขาอยากให้เห็นอยากให้เห็นวิวแบบนี้นะครับผมอ่าตรงนี้เป็นตรงหน้าบ้านนะเนี่ยด้านหน้าบ้านอ่ามีบ้านแล้วก็คือตรงนี้เกริ่นก่อนนิดนึง ตรงนี้มันเป็นบ้านพร้อมที่ดินนะครับผมขนาดสองไร่กว่าๆเกือบเกือบสามไร่นะติดลาดยางด้วยอ้าวนี่นี่ติดลาดยางด้วยนะติดลาดยางเส้นนี้เลยเป็นแปลงฝั่งนี้นะคุณผู้ชมเป็นแปลงฝั่งนี้นะอ่ะ เนี่ยที่มีต้นโอ้โหต้นอะไรเนี่ยใหญ่ๆเนี่ย นึกชื่อไม่ออกเลยต้องถามลุงอึ่งซะแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะหลักๆเป็นพื้นที่ตรงนี้สองไร่สามงานกว่าๆเกือบเกือบสามไร่นะครับผมอยู่แถวอู่ทองสุพรรณบุรีนะครับผมเนี่ยเป็นลาดยางเส้นใหญ่ๆตรงนี้เลยนะ แปดเมตรมีหลายทางนะอ่ะอันเนี้ยคือไม่ต้องห่วงเลยการเดินทางก็สะดวกสบายนะครับผมอ่าแปลงนี้ถ้าท่านอยากรู้มันอยู่ที่ไหนนะแล้วท่านลองจับพิกัดมาได้วัดเขากำแพงอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะแปลงนี้มันอยู่แถวๆกับวัดเขากำแพงนะอ่าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะเป็นแปลงสวยๆนะเนี่ยเนี่ยอ่ะชี้เขตไว้ก่อนเลยนะประมาณเสาไฟนะนั่นนะ ประมาณเนี่ยเนี่ยมันจะมีเนินโค้งอยู่เดี๋ยวพาไปดูนะหน้ากว้างเนี่ยยาวไปเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยยาวชิดๆกับขอบขอบบ้านเนี่ยประมาณสี่สิบเมตรนะสี่สิบเมตรนะครับผมอ่าเสาไฟมันกันไว้หน้าบ้านนะเห็นไหมเสาไฟมันกันอยู่หน้าบ้านนะเนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ยก็คือบ้านเนี่ยจะมีคอกอะไรมีเนี่ย จะเป็นตรงนี้ทั้งหมดนะไปเดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดแล้วกันนะตรงนี้รถค่อนข้างเยอะนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมนะอันนี้เดี๋ยวจะมีภาพมุมสูงโชว์ตัดสลับไปด้วยนะครับผมให้ชมกันเพลินๆนะแต่หลักๆที่อยากให้ดูเนี่ยก็คือนี่เลยถนนมันดีนะวิวมันโอเค ลมมันเย็นๆด้วยนะนะตอนนี้ผมใส่ไมค์ซับลมนะมันก็เลยจะแบบไม่มีเสียงลมอ่ะเดี๋ยวผมเอาที่ซับออกก่อน ปึ๊บอ่าได้ยินเสียงลมบ้างไหม คุณผู้ชม นะอ่าเดี๋ยวเอาที่ซับลมออกแล้วเดี๋ยวผมจะได้ยินเสียงลมบ้างปะปายนะครับผมอ่าเนี่ยแปลงนี้เลย อ่าหน้ากว้างติดถนนลาดยางเนี่ยแปดสิบลึกไปประมาณหนึ่งร้อยนะ แต่แปลงนี้ความพิเศษของมันเลยหนึ่งติดลาดยางแต่ไม่ได้ติดด้านเดียวนะติดสองด้านนะครับผมติดด้านหน้านี่เราก็มีด้านหลังนะด้านหลังก็เป็นโซนติดลาดยางเหมือนกันนะครับผมอ่าแต่ด้านหลังอาจจะติดลาดยางนิดเดียวนะครับผมอ่าแต่เนี่ยคือหลักๆเนี่ย คือวิวด้านหน้าบ้านนี่นะครับผมนี่นี่นี่ เนี่ยเป็นวิวด้านหน้าบ้านเลยนะ เนี่ยหน้าบ้านใครอยากมีบ้าน ด้านหน้าเปิดออกมาเนี่ยเป็นวิวภูเขาแบบนี้เลยนะครับผมลองเข้ามาชมนะ อ่านี่เลยลองลองเข้ามาชมนะครับผมอ่าเดี๋ยวราคาบอกท้ายคลิปนะครับผมให้ดูความพิเศษก่อน ไปเดี๋ยวพาไปชมด้านหลัง ข้างๆบ้านเลยเดี๋ยวว่าไปดูด้านหลังบ้านเลยว่ามีอะไร อ่านี่ผมมาอยู่หน้าบ้านแล้วนะ อ่าเนี่ยลมโชยเลยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมฟังเสียงลมหน่อยนะ อ่าตัวซับลมออกแล้วนะก็น่าจะได้ยินเสียงลมหน่อยนิดนึง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อนข้างผมกันลมก่อนบางท่านอาจจะรำคาญนะครับผมอ่ะเนี่ยมาถึงด้านหลังบ้านแล้วนะเนี่ยด้านหลังบ้านเลยที่ผมอยู่จะด้านหน้าถนนนะอ่าเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ค่อนข้างสี่เหลี่ยมนะ โอ้มีเจ้าหนูวิ่งมาอ่ะนี่เป็นลูกหลานของบ้านนี้ อ่ะตรงนี้เป็นบริเวณด้านหลังนะครับผมเนี่ยเป็นบริเวณด้านหลังนะด้านหลังเนี่ยจะมีบ่อบาดาลไว้หนึ่งลูกนะเป็นบ่อที่เขาพักเอาขุดไว้เราสามารถเจาะบาดาลแล้วก็เอาน้ำใส่ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเนี่ยตรงนี้เลยนะ อ่าเนี่ยด้านหลังมันจะตามแนวเขตตรงนี้เลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไปต้นแนวแบบไปตุกต้นสะเดาน่ะคุณผู้ชมเนี่ยแนวมันจะมีไหมเห็นแล้วนะ แนวมันจะมีให้เห็นแล้ว อ่า นี่เลยนี่นี่เนี่ยบ่อนี้ลึกประมาณสักสามเมตรนะอ่ะด้านหลังที่ผมบอกว่าติดลาดยางอีกเส้นหนึ่งเนี่ยจะอยู่แถวตรงนู้นนะจะติดลาดยางเส้นนั้นนะครับผมด้านหลังก็จะมีวิวภูเขาเหมือนเดิมนะ ด้านหลังเป็นวิวภูเขาเหมือนเดิมนะครับอ่าหน้ากว้างติดลาดยางด้านหลังเนี่ยประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรได้นะครับโดยประมาณนะเนี่ยเนี่ยเขตเนี่ยเนี่ย มันจะเลยโอ่งตรงนั้นมาเลยนะนี่นี่เขตของเรานะมันจะเป็นแนวที่เขาไถพรวนดินนะครับผมอ่านี่เลยนะอำเภออู่ทองนะครับผมห่างจากกรุงเทพเนี่ยเวสเกตเนี่ยประมาณสักหนึ่งร้อยสิบกิโลได้ประมาณนะอ่ะราคาขายอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าแปด ล้านนะใครอยากได้บ้านสวนสไตล์นี้นะวิวดีๆสงบลมเย็นแถมยังติดลาดยางอีกต่างหากนะใครอยากได้นะ ลองชมเลยลองรีบนัดชมนะครับผมอ่าแปลงนี้สองไร่สามงานอู่ทองนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ